สวัสดีค่ะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยนะคะ ในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับการแจกเงินเยียวยา รวมถึงการให้ความช่วยเหลือต่างๆจากทางรัฐบาลมาฝากค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ จะเป็นเรื่องของกลุ่มบัตรคนจนหรือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่หลายๆคนสอบถามกันเข้ามานะคะว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนเมื่อไหร่มีวิธีขั้นตอนการเตรียมตัวยังไง คลิปนี้มีคำตอบนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรายละเอียดพร้อมๆกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาแจ้งวิธีการเตรียมตัวเพื่อรอลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ ซึ่งตรงนี้หลักเกณฑ์อย่างเป็นทางการจะยังไม่มีออกมานะคะมีเพียงแค่คร่าวๆว่าน่าจะมีการเปิดรับในช่วงเดือนมกราคม 65 แต่ทีนี้มีสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้เตรียมพร้อมไว้ก่อน นั่นก็คือบัตรประชาชนนั่นเองค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่ได้เป็นรุ่นใหม่นะคะ รุ่นใหม่ที่เป็นสมาร์ทการ์ดเนี่ยเราจะสังเกตง่ายๆว่าของเราเป็นรุ่นใหม่หรือยังก็คือมันจะมีสีทองทองอยู่ที่หน้าบัตรนะคะ ตรงนั้นน่ะมันจะเป็นตัวชิป เป็นตัวที่เขาเก็บข้อมูลทุกอย่างอยู่ในชิปตัวนั้นอยู่แล้วนะคะ ก็คือเวลาที่เราไปสมัครเขาก็จะใช้บัตรเราเนี่ยเสียบเข้าไปเลย ข้อมูลทุกอย่างจะอยู่ในนั้นทุกแบบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นกรุ๊ปเลือด เป็นวันเดือนปีเกิด เป็นอาชีพ เป็นอะไรมันจะอยู่ในนั้นหมด พอเราไปสมัครเขาก็จะมีการถ่ายโอนข้อมูลจากบัตรประชาชนเข้าไปยังบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เพราะฉะนั้นใครที่ยังเป็นบัตรประชาชนรุ่นเก่านะคะ เขาก็จะไม่มีข้อมูลตรงนี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้ยังมีเวลาก็ขอให้เราเตรียมตัวกันไว้ก่อนเนิ่นๆเลย ก็คือไปทำการเปลี่ยนบัตรประชาชนให้เป็นรุ่นใหม่ก่อน แต่ถ้าของใครเป็นรุ่นใหม่อยู่แล้วก็ไม่ต้องนะคะ อันนี้พูดถึงหลายๆคนที่ยังเป็นบัตรประชาชนรุ่นเก่าโดยเฉพาะผู้สูงอายุบัตรประชาชนจะยังไม่ได้เปลี่ยนมาเป็นแบบสมาร์ทการ์ด ซึ่งตอนนี้ถ้าเราสังเกตดูนะคะ ช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นเราไปหาหมอที่โรงพยาบาล เราใช้สิทธิ์เบิกประกันสังคม หรือจะเป็นสิทธิ์บัตรทอง บัตรประชาชนส่วนใหญ่แล้วเขาก็จะให้ใช้เป็นรุ่นที่มีสมาร์ทการ์ดทั้งนั้นเลยนะคะ บางทีถ้าเป็นรุ่นเก่าก็จะไปใช้ตามหน่วยงานต่างๆที่เป็นของรัฐบาลเนี่ยแทบจะไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครก็ตามที่ต้องการจะ ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ แต่บัตรประชาชนยังเป็นรุ่นเก่า ก็ขอให้รีบไปดำเนินการเปลี่ยนบัตรประชาชนซะก่อนนะคะ และถ้าหากว่ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับการลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ ทางข่าวใส่ขวดและน้อยจะรีบนำมาแจ้งให้ทุกท่านได้ทราบที่นี่ก่อนใครนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ